ครับ วันนี้ผมก็จะมา ถอนเงินนะครับ ที่ผมทำไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ จากการ โปรโมทสินค้าในโซเชียลต่างๆนะครับอ่านี่นะครับ ที่ผมทำได้ดูนะครับ อืมนี่ครับ เราจะดูว่า รายได้ที่ผมทำได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ทำช่วงที่ผม ว่างเว้นจากการทำงานนะครับ จากงานประจำของผม นะครับ นี่ครับ ถ้าจะถอนก็ไปที่นี่เลยนะครับกดขอตั้ง ตรงนี้นะฮะอ่ายอดของผมมี ห้าพันเจ็ดนะครับ นะครับห้าพันเจ็ด นี่ผมทำเฉพาะช่วงที่ผมว่างนะครับไม่ได้ทำเต็มที่เท่าไหร่นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็กดถอนเงินนะครับกดถอนเงินตรงนี้ นะครับปุ่มแดงๆดูยอดนะครับห้าพันเจ็ดนะครับเนี่ยทำเฉพาะที่ผมว่างๆเท่านั้นนะครับ เพราะผมทำงานประจำ
เริ่มเริ่มทำมากี่วัน
ผมอาชีพรปภนะครับผมใครๆก็ทำได้นะครับนะครับกดตรงนี้ อ่ามาแล้วทีนี้กดจำนวนเงินนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่น้องโม ห้าพันเจ็ดร้อยนะครับ อ่า นะครับเห็นไหมครับผมกดนะครับจริงนะครับไม่ได้หลอกตานะครับของจริงเลย
กดยอด
อ่ากดไปเลยครับ โอเคเนี่ยยืนยันแล้วนะครับ อ่ายืนยันเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่นะครับรายได้ของผมอาทิตย์เดียวนะครับทำว่างเว้นจาก ทำงานนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ วันศุกร์นี้ผมจะไปถอนให้ดูนะครับติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ เชิญนะครับ Appmetang ทำง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ